โอ้ใหญ่อีหลีตัวนี้ โอ้ใหญ่เนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเซียนมาจากทางไหนครับเนี่ย
กันทรลักษ์ครับ
เซียนมาจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษเฮานี่บ่ครับ
ครับ
ปลาดุกบ่ครับ ปลาดุก อ้าวนั่นผู้นั้นก็ได้ปลานิลใหญ่มาแล้วนี่
ผู้วางลางอยู่ที่ หน้าโคตร เอาไร
นั่นได้ปลาอะไรตัวนั้นปลาหยังนั่น
ปลาหน่อยปลาหน่อย
โอเคปลาหยังก็ครับนั่น ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ เออ ปลานิลบ่ครับนั่น โอ้ปลานิลใหญ่ครับพี่น้องครับได้แล้วได้แล้วสุดยอดเลย โอ้นี่มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วได้หลายแล้วเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว โอ้ พ่อใหญ่เฮาได้หลายแล้วเว้ย
แต่ละบาทได้ซ้ำนี่ แค่สิ โอ้ยเราได้เลยเราได้บาทหลาย
แต่ปลาเพิ่นก็บ่ใส่หนัก
เดี๋ยว แข็งไว้ แข็งเอา เอาคือลงที่มันใส่ไว้ป่า สีแล้วก็เป็นหนองแข็งเลย แม่ล้างๆแข็งเลย
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ปลาใหญ่นะครับเพิ่นได้นะครับตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกัน อ้าวพี่น้องคุณตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับคุณ โอ้ใหญ่อีหลีตัวนี้ โอ้ใหญ่เนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับเซียนมาจากทางไหนครับเนี่ย
กันทรลักษ์ครับ
เซียนมาจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษเฮานี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้
มาแน่ เราสิว่าเด้
ฝากช่องน้ำแน่
ครับ
แม่ต้อยอุบลคนน้ำยืน
โอ้ YouTube บ่ครับ
ครับ
ครับ เอา มาเบิ่งทางนี้หมานคือกันครับพี่น้องครับ หมานคือกัน หมานคือกันทางนี้ก็ได้ ปลาสลิดบ่ครับนั่น
ครับ
สลิดนะครับพี่น้องครับ มันหมานเลยครับ โอ้ พุ่นอยู่ในหั่นก็หลายแล้วตัวนั้น ได้หลายเติบแล้วตัวนั้น มีตัวใหญ่บ่ในหั่นนั่น
มีแต่สลิดครับ
บ่ โอ้ ส่วนมากสลิดเนาะ
อยู่นี่ปลานิลครับ
บ่ โอ้ ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ปลาสลิดหลายเนาะครับเนาะ เนาะ เออ สลิดหลายเนาะอยู่นี่เนาะ บรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับ หนองแซงครับ หนองแซง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง หนองแซง บ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ นี่บ่าวอุบลนะครับ เนี่ย บ่าวอุบล
ครับ ความสุขทางใจครับ เกี่ยวกับราคาพันเดียวหลาย
เอามาเบิ่งเพิ่นหมานแล้ว เพิ่นได้ปลาหยังกัน ปลาดุกบ่ครับ ปลาดุกจ่อยบ่
ตา
อ้าว นั่นผู้นั้นก็ได้ปลานิลใหญ่มาแล้วนี่